สวัสดีค่ะ วันนี้ มาชม ลูกหวายนะคะ อันนี้เป็น ลูกของหวาย เป็นผลของต้นหวายนะคะ หวายป่า อันนี้เขาบอกว่าตอนที่ไปเจอคนขาย เขาเข็นมาจากสกลนครว่างั้น บอกว่าเป็นหวายป่าปลูกมา4 ปีแล้วนะคะ ถึงได้เห็น ลูกมันแบบนี้ อันนี้จะเป็นผลที่สุก พร้อมกินนะคะ ไม่ใช่แห้งแล้วเหรอ โอ้อันนี้แห้งแล้วเห็นไหมคะ นี่ แต่อันนี้ยัง ไม่แห้งน่าจะสุก นี่นะคะ สวนป่า หวายที่เขาไปทำเฟอร์นิเจอร์ ก็ปลูกไว้เผื่อได้กิน หน่อมันนะคะ หน่อไว้ แม่ชอบกินแกงมัน อันนี้เป็นกอของมันนะคะ ทนแล้งได้ดีเหมือนกัน นี่จะเป็น พยุงนะคะ พยุง แล้วก็สัก มี ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์แต่ก็ คือมันเพิ่งสร้างเนาะมันก็เลยยังไม่ดูร่มรื่นเท่าไหร่นะคะ อีกสัก10 ปี คอยติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ